JOHNJAKERD ออนทัวร์ อี พี หนึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ขอแบบเดือดๆอ่ะจัดให้เขาหน่อยดิ
จริงๆบังก็ไม่กินหมูหรอก
ทำไมอะบัง
จัดให้
จัดไปเลยครับบังพวกกูเทอร์โบมาแรงยิ่งกว่าฟ้าสิบ
ก้มหัวแล้วก้มนับดิ
ใส่แบบมาดิ มาดิ มาดิ JOHNJAKERD เลี้ยวขวาเว้ยไอ้เหี้ยเขาให้กูเม็ดเดียวเลย เย็ดแม่ เอาดี
อย่าดิ้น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 ดิ
เจอพวกกูจะเอาอะไรมาสู้
ก่อนเอาฟรีรออะไรอ่ะเทอร์โบเดี๋ยวกูยิงแม่งตายต่อให้มาแพ็คคู่
หลังชนฝาพวกกูไม่เคยถอยพวกกูมีแต่สู้และสู้และสู้
เฮ้ยแม่เย้เห็นว่ามึงบอกว่ามึงแคนใหญ่
สะพานหอดูดาวไงข้างๆวงฟ้ายังครับ JOHNJAKERD อุ้ย
เปลี่ยนแฟนแต่ว่าได้แฟน
เอาดิ
เป็นเมียใหม่
ฟุกแน่
เย็ดแม่ถ้าพวกมึงอยากดังพวกมึงต้องคานเข้ามาเลียไข่
ฟุก ลงสีอะไรหอดูดาว
เอาวะแม่งไม่
สาวๆถ้าต้องการเงินโทรมาหาป๋าเทอร์โบพวกกูไม่เคยตึงแต่แคนพวกกูมีห้าสิบสาขามาเลยแค่ไหนข้องใจหอดูดาวที่เดิมพวกมึงรีบมาหาไอสัตว์ไหนบอกของจริงแต่พอเจอเทอร์โบแม่งใส่เกียร์หมาหมาหมา
แดง
หมา
ก่อนเม็ดนึง
แม่งซิงซีนแหกเจอพวกกูเดี๋ยวแม่งวิ่งตีแตกในสต็อกพวกกูมีเด็กเหี้ย
แดงแดงไม่มีเหลืองแม้แต่เม็ดเดียว
เด็กเหี้ยพวกมึงเด็กเหี้ยแคนพวกมึงมันมีแต่เด็กเหี้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าเล่นกับใครมึงไม่คิดอ่ะไอสัตว์พวกมึงยังไม่ลิด
บอกแล้วนะโทรศัพท์กูไม่ไหวแล้วเนี่ยโทรศัพท์กูร้อนมากเลยเนี่ย
งูไม่มีพิษว่ะให้มึงใหญ่แต่เกมกูไม่พลิกอ่ะไอสัตว์
กระตุกแล้วเนี่ย
คิกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยล็อกตัวอื่นโป JOHNJAKERD โป เลี้ยวขวา โอ้ย ไอ้เหี้ยดีอันนี้มาโหดจังวะ อันนี้พี่จอนมาโหดจังวะอยู่ข้างล่างสะพานล่างสะพานวงฟ้า
เทอร์โบน่าจะบินจะไฟเจอพวกกูเดี๋ยวมึงได้ตาย
ยังไงครับจอนจะเกิด
ตาย
คิดจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าเทอร์โบเป็นที่สองเทอร์โบนั้นคือฝีมือไอ้สัตว์พวกกูไม่ได้ดูที่ของ
เอาดิ
พวกมึงเป็นใครเพราะว่าไม่ใช่เทอร์โบที่หยองเทอร์โบมันเจิดจรัสแต่ว่ามันกลับเรื่องมึงที่หมองว่าไงตำแหน่งที่สองเธออยากลองของเทอร์โบรออยู่นอกจากอาวุธสงครามในคลังเทอร์โบมีตีนให้พวกมึงรออยู่นอกจากดีเสิร์ตที่พวกกูมียังมีมาตราสั่งให้พวกมึงรอกูมึงอยู่กับที่เลยไม่ต้องมาหาเพราะในเวลานี้เทอร์โบรอบุก
ตัวไหนอยากจะลองของเทอร์โบสอนให้พวกมึงคำนับพวกกูเทอร์โบของจริงกูเลยยิงมึงจะวิ่งกันถ้าเฮียเจอสับกูลุยไม่มีคุยพวกกูใส่กันยับปืนมึงไม่คมยิงแต่ลมแล้วกูใส่พันนัดถ้าเป็นเก่าอยู่ในถิ่นแต่มึงไก่จังวะฮะทำไมทำไมใหญ่กันวะเทอร์โบพวกกูมันไม่หล่อแต่มีสาวนอนกอดแบบไม่มีพักเธอบอกให้ฉันมันถอดเธอบอกให้สอดเข้าไปจุดลับก็มึงมันโคตรหัวควยแถมยังไม่รวยเขาเลยไม่รักของมึงมันเล็กแถมเซ็กไม่ดีเขาบอกให้กูไป
จัดไปเลยครับพวกกูเทอร์โบมาแรงยิ่งกว่าฟ้าสิบ
ก้มหัวแล้วก้มนับดิ
skill พื้นฐานพวกมึงคลาสสิก
พวกกูทำพวกมึงกองลงไปนับสิบ
ที่อยู่ในกระเป๋าพวกกู real กันสัตว์ของพวกมึงอะแค่พลาสติก
ขอโทษทีเราไม่ใช่พวกเดียวกันเทอร์โบแม่งซิ่งเหมือนกับนักบิด วิ่งดิ
ตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ
โอ้โหเทอร์โบมันเท่จะตายปืนดีเซอร์อยู่ในเป้สะพายใครมาพวกกูยิงกระจายข้าวกับตีนมึงจะกินอะไรบอกมาจะเอาไงไอ้ชายกินหญ้ากันไหมไอ้ควายเทอร์โบน่าจะบินจะไฟเจอพวกกูเดี๋ยวมึงได้ตาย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 